สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะพูดถึงการวางกระเบื้องผู้พิการใน ทางม้าลาย ตามแบบมาตรฐานของฮ่องกงนะครับ หลักการพื้นฐานของ การวางกระเบื้องผู้พิการของฮ่องกงก็คือการกำหนดแนวทางม้าลายขึ้นมาก่อน โดยเริ่มแรกก็คือต้องกำหนดทิศทางของ ทางม้าลาย อันนี้คือทางม้าลาย นี่คือความกว้างทางม้าลาย อันนี้ก็คือทางม้าลายตามแบบฮ่องกงก็คือจะต้องมีสตัด ก็คือหมุดโลหะเนี่ยวางเป็นแนวทาง สองด้านของทางม้าลาย คราวนี้องค์ประกอบที่2ก็คือการจะต้อง มีทางลาด ลงหาทางม้าลาย อันนี้ก็คือทิศทางของทางลาด ความลาดชัน ไม่มากกว่าอัตราส่วน1:12ในพื้นที่ทางลาดเนี่ยก็คือกว้างเท่ากับ ขอบเขตของทางม้าลาย ก็คือส่วนนี้คือพื้นที่ทางลาด สมมุติว่าประเทศไทยทำคันหินทางเท้าเนี่ยยกสูง 20 เซนติเมตร ระยะทางลาดตัวนี้ครับเป็นความยาวก็อย่างน้อยประมาณ 2 เมตร 40ส่วนประกอบที่3ก็คือคานหินทางเท้า โดยปกติคานหินทางเท้าเนี่ยก็จะอยู่กว้างประมาณนี้ ประมาณ 20 เซนติเมตร แต่ว่าคานหินทางเท้าเนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็น2ส่วน ก็คือส่วนที่อยู่หน้าทางลาด ส่วนนี้ จะยกขอบสูงเท่านี้ครับ 15 มิลลิเมตร จะยกขอบสูงจากพื้นผิวจราจรเนี่ย 15 มิลลิเมตร ส่วนคันหินที่อยู่ตรงนี้ จะเป็นคันหินส่วนที่เป็น ความลาดชัน เพราะอะไร เพราะว่า เรามีปีกทางลาดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือองค์ประกอบที่2ของการทำทางคนเดินข้ามถนนก็คือทางลาด องค์ประกอบที่3ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการวางกระเบื้องผู้พิการ คราวนี้วิธีการวางกระเบื้องผู้พิการให้ดูงี้ครับ ทิศทางของทางเดินข้ามถนนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าขอบกระเบื้องเนี่ยครับ มันเป็นเส้นตรง เส้นหนึ่ง จะต้องวางอยู่บนเส้นตรงเส้นหนึ่ง ซึ่งขนานกัน กระเบื้องทุกๆแผ่นเนี่ยครับ คือจะต้องขนานกับทิศทางของ การเดินข้ามถนนหมดเลย เป็นข้อกำหนด แล้วก็ ขอบกระเบื้องแต่ละแผ่น นี่นะครับ ขอบกระเบื้องวัดมาด้านนี้ ระยะนี้ ต้องจัดวางกระเบื้องแต่ละแผ่นเนี่ย ให้ห่างจากหน้าคันหินทางเท้าเนี่ย ตรงนี้ครับ ระยะนี้ 30 เซนติเมตร 30 เซนติเมตร เห็นไหมครับเนี่ย 30 เซนติเมตร แต่ว่า วาง ได้ไม่เกิน 36 เซนติเมตร ก็คือ 30 ถึง 36 เซนติเมตรนี่แหละ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของ ทางเดินข้ามถนนตามแบบมาตรฐานของฮ่องกงนะครับ มาดูภาพตัวอย่าง องค์ประกอบเราจะเห็นอะไรบ้าง เราจะเห็นว่ามีแถบทางม้าลาย สีเหลืองๆ สีเหลืองๆนี่ครับ ถามว่าทิศทางของการเดินข้ามถนนอยู่ทางไหน ก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมว่าต้องขนานกับ กระเบื้องผู้พิการขอบกระเบื้องด้านนี้ นี่คือทิศทางการเดินข้ามถนน นี่คือทิศทาง แล้วก็อันนี้คือทางลาดเห็นไหมครับว่าขอบคันหินด้านนี้ ระยะประมาณนี้ สูงแค่ 13 มิลลิเมตร 15 ฮ่องกงใช้ 15 มิลลิเมตร ส่วนระยะนี้ เป็นทางลาด เป็นคันหินทางลาด เพราะฉะนั้นตัวปีกของตัวพื้นที่ทางลาดจะเป็นแบบนี้ อันนี้องค์ประกอบของกระเบื้องผู้พิการ องค์ประกอบ อันนี้คือองค์ประกอบของทางม้าลาย องค์ประกอบของทางลาด แล้วก็องค์ประกอบของกระเบื้องผู้พิการก็คือการวางขอบกระเบื้องนี้ให้ ทิศทางขนานกับ ทิศทางการเดินข้ามถนน ส่วนการวางกระเบื้องวางแค่ไหนเห็นไหมครับว่าขอบทางม้าลายเนี่ยมัน อยู่จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ โดยหลักแล้วเนี่ยก็จะต้องวางกระเบื้องผู้พิการเนี่ยให้มีขอบ ด้านนี้ถึงด้านนี้ อยู่ภายในขอบเขตของ ความกว้างทางม้าลาย คือจะต้องนำทางผู้พิการข้ามถนนโดย ไม่เดินออกนอกพื้นที่ทางม้าลาย ระยะมุมกระเบื้องมันจะมี ดูแผ่นนี้นะครับ จะมีมุมกระเบื้องที่อยู่ด้านใกล้ กับมุมด้านไกล ให้มุมด้านใกล้เนี่ย30 เซนติเมตรทุกแผ่น 30 เซนติเมตร นี่ 30 เซนติเมตร อันนี้เป็นพื้นฐานของการวางกระเบื้องผู้พิการนะครับ ตามแบบมาตรฐานของฮ่องกง ขอบคุณครับ